ครับวันนี้พี่น้องวันนี้บ่าวไก่ไม่รู้เขาทำอะไรกันไปดูไปดู ดูทำอะไรครับนู่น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 วันนี้พามาเที่ยวพามาเที่ยว ไปดูครับเขามาทำอะไรกันเนาะ หาจับปลาขอนปลาขอน เฮ้ยเบิ้งตัวปลาแล้วพี่น้องเนี่ย เฮ้ยเบิ้งเบิ้งเขาเจ้าเห็นยังไงพี่น้อง <laughs> เบิ้งเบิ้งครับมาจับปลาขอนครับน้ำมันแห้งเนาะน้ำคลองมันแห้งเขามาหาเลาะจับปลาครับเบิ้งตัวปลานะ ไหนโซ่ตัวปลานะสิเกิน
แกะมา
เห็นครับปลาน้อยพี่น้องปลาน้อยปลาน้อย ปลาขาวปลาขาวพุ่นกำลังแค่ยังบนในตอพุ่นนะ แค่หายังในตอนั่น
โอ้ย
ปลาทิ้งบ่ แย่หู้แย่หู้ <laughs> ครับพี่น้องนะนี่ครับแนวอยากแนวกินเนาะสไตล์ของชาวบ้านเนาะ น้ำมันแห้งกับมาหาแนวอยากแนวกินเนาะสไตล์อินดี้เนาะวันนี้บ่าวไก่เอาพามาเที่ยว จากป่ามันแล้วมาเบิ่งหาป่าเนาะ
หมอช่างเยียบ
โอ้หมอหมอช่างเหยี่ยมหมอตาลนะพี่น้อง นู่นครับโศกอยู่ครับ น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เราโศกหยังพี่น้อง <laughs> หาปลากระทิงบ่ โอ้ อ๋อแย่ปูแย่ปูพี่น้องเห็นบ่ นี่ฮะ ในคลองนะครับ น้ำมันแห้งนะครับเนาะ นี่นะครับผม นู่นครับกำกำกำลังแรงใจพี่น้องสามคนอยู่นู่นครับผมนั่งเบิ้งเข้าเจ้าเฮ็ดกันครับผม <laughs> นี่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  ตึกแหน้องมีแหก็ตึกแหนะครับ ตึกแหก็ตึกนะครับพี่น้องสวิงก็มีเนาะง่วมง่วมง่วมหมดเนาะ นู่นนู่นนู่น เบิ้งพี่น้องว่าสิได้หลายปันใดเนาะ ค่อยๆหาไปเนาะเราอยากได้กินเนาะ เนี่ยนะ นี่เบิ้งอันนี้นะ
เดี๋ยวจะเอาจนได้แหละไม่ต้องกลัว
ในกระแป๋ง มีพอสามตัววันในกระแป๋งดิ ส่วนพี่น้องไอ้น่าในป่าในกระแป๋งได้จักตัวยัง
โอ้ยกู เด็ดหัวจอมไม่เคยใช่
ทำไมที่ลิ้นไม่เห็นมีไม้เลยวะ
น้องต้องไปเบิ้งครับไปหาเบิ้งของเจ้าเนาะ
มัวมันเหอะมีไม้มันตายเลย
ว่ามีป่าบ่ อ้าย ตกน้ำตัวน้อยวันนี้ เดี๋ยวเบิ้งป่าเขาแถวกัน โอ้พี่น้องเฮิด ปลานิ่นครับ ปลานิ่นครับปลาชะโอนครับน้องปลากระทิงก็มีครับนั่นน้องเห็นบ่ตัวไล่พุ่นเนาะ
โอ้ย
ปลานิ่นครับปลาขอนนี่พี่น้องน้ำมันเป็นบวกไม่เดียวพี่น้องนะในคลองเนาะ
เสียงมา
โอ้
อัดเลยอัดเลย
พี่น้องพี่น้องปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น จากปลาหยังนะฮักนะฮักพี่น้องปลาปุ้มปุ้ยบ่
แกเป็นช่วยพอดูจอม
พี่น้องไปตานะฮักเด้นี่ปลาหยังบุนี่ เออฮักขนาดละปลากระทิงพี่น้อง ปลากระทิงแล้วหัวเสียกหัวเสียกนะพี่น้องเนาะนี่ ปลาทิ้งหัวเสียกหัวเสียก
มากันวิ่งคนดีจังเลย
<laughs> นี่หมอตาลพี่น้อง เอิ้นหมอตาลเนาะหมอไปแปรตัวไปแปรเนาะหมอตาลเนาะอันนี้ก็เป็นปลาเรื่องเกาะปลาชะโอนบ่ เออพอได้พอได้อยู่ อันนี้โอ้ยไม่อยากได้กินพี่น้องเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็สำเนียงพี่น้องนะ นี่ครับเดี๋ยว มื้อหน้าสิไปใส่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ
หวานเลย
แล้วมื้อนี้ก็
หวานเร็วๆนู่นเลย
แล้วมื้อนี้เบ้าไก่ก็บ๊ายบายครับพี่น้องพอไหมมื้อหน้าเนาะบ๊ายบายครับผม